ครับส่องพระวันนี้เราจะมา เรียนรู้ ดูพระ เหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาตินะครับ พิมพ์ขอเบ็ดปี 2469 กันนะครับ ก็เป็น พระยอดนิยม มูลค่าสูงมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีการปลอมกันอย่างมโหฬารนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็มา ลองมาฝึกดูกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าจะเช่าหาก็จริงๆ ก็ต้องควรศึกษาให้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ปรึกษาผู้รู้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแล้วว่ารุ่นนี้มีการปลอมเยอะมากนะครับมาดูกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ ประทับ นั่งอยู่บนอาสนะนะครับ แล้วก็ ข้างๆนี้ก็จะมีตัวอักษรเขียนว่าหลวงพ่ออุปชากลั่นวัดพระญาตินะครับ ด้านบนเป็นปีพศที่สร้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีตำหนิให้ดูกัน 3 จุดนะครับ 4 จุดครับขออภัย จุดแรกคือตัวตรง พอพานตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงหางตัวพอจะต้องมีจุด หางตัวพอตรงนี้นะครับ ต้องมีจุด ตรงคำว่าหลวงพ่อเนี่ยตัวพอพานหลวงพ่อนะตัวหางตัวพอต้องมีจุดนะครับ แล้วก็ตรง ช่อดอก ตรงนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยตรงวงกลมเนี่ยนะครับ ระหว่าง3กลีบเนี่ย1 2 3เนี่ยระหว่างกลีบเนี่ยก็จะมี เส้นขีดบางๆเชื่อมกันอยู่นะครับ นี้นะครับ ครับ แล้วก็จากนั้นก็มาตัวพอพานตรง วัดพระญาติเนี่ยครับ ตัวพอพานเนี่ยมีเส้นเกิน ตัวพอพานมีเส้นเกินทะลุนี่ครับ ตรงนี้ฮะเห็นไหมครับ พอพานแล้วมีเส้นเกินเนี่ยวิ่งทะลุมานี่นี่ฮะ ครับ แล้วก็ ที่ผิวนะครับ อันนี้อาจจะไม่ชัด ที่พื้นผิวจะมีริ้วบางแนวตั้งนะครับ เป็นเส้นๆอย่างนี้ฮะ เป็นวิ่ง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 อย่างนี้นะครับ นี่คือด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ คราวนี้มาดูด้านหลังเหรียญกันนะครับ ก็ตำหนิในการดูด้านหลังเหรียญก็จะมีอยู่ 5 จุดนะครับ ก็คือ จุดแรกตัวยันตัวนี้นะครับ มีเส้นแตกใต้สระอินะครับ ตัวอิตรงนี้ฮะ ตรงนี้แล้วมีเส้นแตกขนานไปกับเส้นด้านล่างเห็นไหมฮะ นี้เนาะ แล้วก็ ตรงมุมตรงนี้ครับ มีรายละเอียดซ้อนกันหลายเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะซ้อนกันหลายเส้นนะครับ แล้วก็ ตัวนอนหนูในข้อความที่เขียนว่าที่ระลึกในการเนี่ยหนูตรงนี้ครับ ในวงกลมนอนหนูจะมีเส้นเกิน ในวงกลมไอตัว วงกลมตรงตัวนี้ครับตรงต้นท้ายมีเส้นเกินอยู่ในวงกลม นะครับ แล้วก็ที่เขาเรียกพิมพ์ขอเบ็ดก็คือตัวยันตัวนี้ครับ ที่วิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ย เนี่ยอันนี้ครับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ย นะจะมี เนื้อเกินโค้งขององอคล้ายขอเบ็ดเป็นงองออย่างเงี้ยครับ เนี่ยฮะเป็นตรงนี้นะครับก็เลยเรียกว่าพิมพ์ขอเบ็ดนะและอีกจุดหนึ่งคือ ต้องสังเกตรอยปลิ้นของเนื้อเหรียญด้านหลังนะครับเวลาเขาตอกกระแทกมาและตัดเหรียญมาเนี่ยมันก็จะ มีรอยปลิ้นออกมาทางด้านหลังนะครับสังเกตขอบปลิ้นให้ดีนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ปลอมเยอะครับต้องศึกษาให้ดีนะปรึกษาผู้รู้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ